ต้นน้ำเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิต มีป่าก็มีน้ำ มีป่าก็มีสัตว์นานาชนิด ป่าชายเลนเป็นแหล่งที่สามารถผลิตโอโซนได้ไม่อั้น และเชื่อมผืนน้ำให้เข้ากับผืนดินได้อย่างกลมกลืน เป็นบ้านของสัตว์น้อยใหญ่หลากหลายชนิด และด้วยความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ชาวบ้านมีของทะเลสดๆ จับกินจับขายได้ตลอดทั้งปีและแล้วป่าผืนใหญ่แห่งภาคตะวันออกก็ได้เรียกฝนเทลงมา สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ออกมารับน้ำฝนเพื่อคลายร้อนกัน ผึ้งน้อยก็เตรียมออกจากรังเพื่อไปผสมเกสรดอกไม้ พืชผลก็ได้เติบโตจนอุดมสมบูรณ์และในขณะเดียวกัน สายฝนก็ได้นำพาสายน้ำให้นากกได้ชุ่มฉ่ำให้เมืองพลอยได้พบกับอัญมณีก้อนงาม และนี่คือเสียงของการรับลูกทุเรียนโบราณ ต้นยิ่งสูง เสียงยิ่งดัง แต่ลีลาการปีนป่ายของคนตัดทุเรียนไม่แพ้กันเสียงไฟจากเตาเผาพลอยบรรเลงควบคู่ไปกับเสียงฟืนในเตาย้อมกก การทอเสื่อจากชาวยวน ศาสนาและความเชื่อที่ส่งต่อจากรุ่นสู่อีกรุ่น จากอดีตมายังปัจจุบัน
วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วิถีแม่น้ำสามเชื้อชาติ ชุมชนริมน้ำจันทบุรี ศูนย์รวมวัตถุดิบจากป่า จากทะเล ก็จะส่งเข้ามาขายในตัวเมืองจันทบุรี และวัตถุดิบบางอย่างก็นำมาแปลเปลี่ยนเป็นอาหารจานเลิศ เอกลักษณ์เฉพาะ
มีหัวเลี้ยวคนด้วย รู้จักไหม
จันทบุรีเป็นเมืองเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยดีไซน์และมนต์เสน่ห์ เวลาอาจจะเดินช้าหน่อยไม่เหมือนที่อื่น แต่การที่มันค่อยๆเป็นไป มันอาจจะทำให้คุณได้พักผ่อนจริงๆก็ได้นะ